อะไร
เท่เลยค่ะ
ต้น
วันนี้อย่าง
ท่านรองมีการเก็งข้อสอบซักฟอกบ้างไหมครับ
ทำไม อะไรนะ
ครับ
ไม่ต้องเก่งอะตอบได้ทุกข้อ
เออ
ไอ้โธ่
ครับ
นะเพราะว่าเราก็พูดแต่เรื่องจริงอะไม่มีอะไร
ครับ
ท่านเห็น
เรื่องที่เขาพูดมาถ้าไม่จริงก็บอกไม่จริง
ครับ
ทางไหนเรื่องจริงก็จริง
ครับ
ท่านคะเห็นพรรคเล็กเขาไปยื่นหนังสือถึงท่านที่อยากจะ
เรื่องผมตอบไปแล้วนะเป็นเรื่องของกรรมาธิการโอ้ดีมายื่นอะไรผมเป็นเรื่องของกรรมาธิการเขาว่าไปเป็นเรื่องของสภานะ
ครับ
ประชารัฐหนุนหาร100หรือ500
ไม่รู้ไอ้นะไม่รู้ผมไม่รู้เลยผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะก็ต้องไปถาม สมาชิกพรรคสิ
ท่านมองว่าแบบไหนมันจะเป็นผลดีกับพปชร
ผมไม่รู้ผมไม่รู้อะไรก็ได้ทั้ง ได้หมดอ่ะนะ